สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Duck-Hunter นะครับ หรือ Discord ผมน่าจะลงคลิปใน Discord แต่ว่าวันนี้ผมจะมา test VPN นะครับ ก็คือ VPN ตัวนี้เป็นค่ายโปรของผมนะครับ Undetectable นะครับ ก็คือพวกหมวกดำมันใช้กันนะครับพวกกลุ่ม Anonymous ใช้กันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากค่าย VPN ดัง ๆ นะครับ นี่นะครับ หรือ VPN ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะ connect ไป serve แถบเม็กซิโกก็ได้นะครับปึ๊บ เรียบร้อยผม refresh นะครับ คือเว็บไซต์นี้มันจะตรวจว่า IP เราเนี่ยเป็น VPN หรือเปล่านะครับ เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับถ้าไม่ใช่ผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Thailand ก็ได้นะครับ ประเทศไทยนะครับ โอเค ด้านขวาขึ้นแล้วเดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อน โอเค โหลดแล้วล่ะปั๊บ169นะครับ ดู เห็นไหมครับ ผมลองมา2 IP แล้วครับ ก็คือตรวจพบว่าเป็น VPN นะครับ เหตุผลที่มันตรวจพบว่าเป็น VPN คือ IP นะครับ มันจะเก็บไว้ใน list ของเว็บไซต์นะครับแต่ผมมีค่ายหนึ่งนะครับ ที่แบบดีมากเลยนะครับ ที่แบบพวก hacker มาเชอร์กันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเลยครับ ผมจะ connect ไปเยอรมนีก็ได้ครับ ผม connect ไปเยอรมนีคือ VPN ตัวนี้มี location ประมาณ 20,000 location ครับ เดี๋ยวเหตุผลที่มัน เห็นไหมครับ this IP is not IP address นะครับขณะผม connect แล้วนะครับ เดี๋ยว connect ไปประเทศไทยก็ได้นะครับ มันสำคัญนะครับที่เว็บไซต์ควรรู้ว่าเราจะใช้ VPN หรือเปล่านะครับ เพราะมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับสมมุติถ้าเราจะ connect ไปแบบไปดู Netflix แล้วพวกเนี้ยบางทีมัน undetect มันอาจจะแบบไม่ให้เราดูก็ได้นะครับ หรือมันสำคัญครับ ควรที่จะมี VPN ไว้นะครับ เห็นไหมครับ undetect นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผม connect อีกรอบก็ได้ครับ ผมก็อยากสนับสนุนทุกคนให้ใช้ VPN ที่แบบค่ายไหนก็ได้แล้วแต่คนจะพึงพอใจนะครับ แต่สำหรับผมคือผมต้องการ VPN ที่แบบสุดยอดโหดที่สุดนะครับ เข้าใจไหมครับแบบโหดกว่าคนปกติ โหดกว่า company ปกตินะ เพราะว่าผมคือ Duck-Hunter you know what I mean?